สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะทุกคน ในเช้ามื้อนี้คุณสมบัติรับปากว่าสิพาทุกคนเข้าป่าเห็ดธรรมชาติเนาะ เผอิญสัญญาณเน็ตบ่ดีอยู่ในสวน ก็เลยบ่ได้เข้าไปไลฟ์สดให้เบิ่ง จากที่คุณสมบัติไลฟ์สดมื้อวานนี้กว่าจะอัปโหลดได้ยามมื้อเช้าจั่งใดพี่น้อง อันนี้คือสัญญาณเน็ตบ้านสวนเฮาบ่ดี คุณสมบัติก็เลยบ่ได้ไลฟ์สด รับปากว่าสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งสวนเห็ดในมื้อนี้ยามมื้อเช้าจักโมงหนึ่ง เผอิญเข้าไปเก็บแล้ว สัญญาณเน็ตบ่ดีปานใดพี่น้อง กว่าสิได้ก็เลยบ่ได้ถ่ายไลฟ์สดให้ทุกคนได้เบิ่ง ก็เลยเอาสรุปภาพรวมมาให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ มื้อนี้ยืนยันตัวตนโดยเอาเห็ดดอกงามๆมาโชว์ บ้านสวนเฮาเห็ดออก มื้อนี้บ่หลายปานใดพี่น้อง เพราะมื้อวานนี่ก็เก็บไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ เก็บทั้งมื้อเช้า ทั้งมื้อเที่ยง ทั้งมื้อแลง มื้อนี้ก็เลยได้เอามาเบิ่ง ก็ได้หลายเติบพี่น้อง เมื่อกี้นี่แบ่งไปให้พี่น้องอยู่ในบ้านป่นแล้ว คุณสมบัติก็เลยมาคิดพ้อว่ามื้อวานนี่ไลฟ์สดอยู่ในสวนว่าสิพาทุกคนเข้ามาเบิ่งจักโมงหนึ่ง เผอิญบ่ได้ไลฟ์สดในสวนให้เบิ่ง ก็เลยเอามาให้เบิ่งในการสรุปของอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือบอกให้เลยว่าบ้านสวนจำปาสาน ตอนนี้ขึ้นชื่อคือเห็ดไคออกพี่น้อง เห็ดไคเริ่มออกแล้วก็หลายพร้อม เป็นป่าธรรมชาติเนาะ จั่งมื้อวานนี่ล่ะที่คุณสมบัติไลฟ์สดแล้วก็เลยมานั่งเบิ่งพิจารณาแล้ว เพิ่งมาอัปโหลดได้มื้อเช้านี้ การไลฟ์สดเฮ็ดให้อัปโหลดบ่ค่อยได้ สัญญาณเน็ตบ้านสวนบ่ดี เพราะว่าบ้านเฮานี่อยู่ไกลจากชุมชนประมาณ 3 กิโลพี่น้อง ประมาณ 3 กิโล คือเฮาอยู่ป่า จั่งป่านี่คือป่าธรรมชาติ เห็ดออกตามธรรมชาติ เฮาบ่ได้ปลูก ก็คือบอกดอกเฒ่าเฮาก็จะขยำลง มื้อนี้ก็เลยเอามายืนยันตัวตนโดยว่าเอาเห็ดมาโชว์ให้ทุกคนเบิ่งว่าเฮาเก็บแล้ว เฮาบ่ได้ไลฟ์สดอยู่ในสวนให้เฮาเบิ่งพี่น้อง คุณสมบัติมานั่งเบิ่งคลิปแล้วว่าสิพาไลฟ์สดประมาณโมงหนึ่ง แต่บ่ได้เฮ็ด ก็เลยมาเอามาให้เบิ่งช่วงเช้าซะพี่น้อง เก็บเรียบร้อยแล้ว ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง คันสิเบิ่งแล้วก็เกือบกิโลแล้วมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าบ่หลายคือ 2-3 มื้อที่แล้ว เพราะว่าอากาศเริ่มแห้งแล้ว จั่งไปเคลียร์ใบไม้ ใบไม้เริ่มแห้งพี่น้อง จะบ่ชุ่มชื้นแล้ว เป็นหยังเห็ดจั่งออกลายทาง เป็นหยังเห็ดจั่งออกอ้อมโพน คุณสมบัติฮู้วิธีการเพราะหยัง เพราะว่าในถนนนี่น้ำมัน ฝนมานี่น้ำมันสิสะลงข้าง แม่นบ่พี่น้อง น้ำจะไหลลงข้างๆถนน ขอบถนนเห็ดจั่งออก ในป่านี่ยังบ่ออกเพราะหยัง เพราะว่าใบไม้มันหนา กว่ามันสิลงฮอดพื้นดินอีกดนพี่น้อง สังเกตเบิ่งแล้วว่าฝนตกได้ 3-4 มื้อ อีกจักมื้อสองมื้อคันแดดๆนี่ เพิ่นจั่งสิโผล่ใบตองขึ้นมา ที่เฮาเก็บช่วงนี้ส่วนมากก็อยู่ขอบถนนเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกงามพร้อม อันนี้ก็คือมาเว้าให้ทุกคนฟัง มื้อวานนี้ว่าสิไลฟ์สดโมงหนึ่งบ่ได้ไลฟ์ ก็เลยมาเอาประมาณ 3 โมงนี้มาให้ทุกคนได้ฮู้ว่านี่ล่ะ คุณสมบัติเก็บแล้วเห็ดนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาทักทายบ้านสวนจำปาสาน มื้อนี้ก็เลยเอาเห็ดมาให้ทุกคนเบิ่งในโต๊ะ ในหน้าบ้านพี่น้องนะคะ หน้าบ้านเห็นบ่ ตอนนี้คุณสมบัติอยู่หน้าบ้านนะคะ ทุกคนเนาะ พี่น้องทักทายส่ำนี้ก่อนนะคะ มื้อนี้ลองไลฟ์สดอยู่หน้าบ้านเบิ่ง จริงๆ น่ะบ้านสวนเฮาน่ะสัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีพี่น้อง ไลฟ์สดบ่ค่อยได้นะคะ แต่มื้อนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณดีเนาะ ก็เลยเอามาให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ มื้อนี้ได้เห็ดบ่หลาย เอาไปแบ่งให้พี่น้องแล้วแน่ แล้วก็ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ดอกตูมยังมีอยู่ เฮาก็บ่เก็บ เพราะว่าเฮาสิคอนโทรลได้ อันนี้คันเฮาบ่เคลียร์หลุดก็เฮาก็สิบ่เก็บพี่น้องนะคะ กับอีกดอกนี้เป็นหยังจั่งเก็บ เพราะว่าเอาปล่อยไว้ก็กิ้งกือหรือว่าหอยเดือเพิ่นก็สิกินพี่น้อง ได้หลายอย่างพี่น้อง มันเป็นเอื้อต่อกันเนาะ เห็นบ่นี่ บางดอกก็เหลือบ่หลาย เพราะว่าถืกกินไปแน่แล้วเนาะ ดอกใหญ่ดอกเล็กดอกน้อยแล้วแต่นะคะ เอาให้ทุกคนได้เห็นเนาะ อันนี้ก็คือบ้านสวนจำปาสานเฮาก็จะประมาณนี้นะคะ มื้อนี้มาทักทายประมาณนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คุณสมบัติเนาะ เพราะว่าเป็นบ้านสวนที่อยู่ในป่าพี่น้อง แล้วก็บ่ทันได้เก่งในโลกโซเชียล พยายามหัดเฮ็ดอยู่ เป็นช่องน้อยๆ พี่น้อง ช่องน้อยๆ ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนนะคะ มื้อนี้คุณสมบัตินะคะ ในฐานะที่มือใหม่ก็ต้องขอบคุณนะคะ อยากพาทุกคนได้เบิ่ง อย่างน้อยๆ ก็ในสวนเฮานี่มีหยังแหน่ ก็มีเห็ดแล้วก็ผักหวานพี่น้อง พยายามอยู่ พยายามอยากไลฟ์สดอยู่ในป่า แต่ว่าไลฟ์สดมื้อนี้กว่าสิได้ผลเป็นมื้ออื่นมื้อฮือจั่งซี้แหมพี่น้อง คุณสมบัติก็เลยบ่มั่นใจ มื้อนี้ลองไลฟ์สดเบิ่งอยู่หน้าบ้านว่าสิอัปโหลดได้เร็วบ่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เอาไปจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ